ในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเช่นนี้นะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี แล้วก็มียอดขายดีไปทั่วโลกเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะตลาดในภูมิภาคเอเชีย แล้วก็ตลาดในประเทศจีนครับ ปราด้าประกาศผลประกอบการครึ่งปีแรกพุ่งกว่า 74% เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีมูลค่าสูงถึง 180 ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า 9,000 ล้านบาท และเขานั้นเตรียมที่จะเปิดสาขาเพิ่มเติมอีก 80 แห่งในปีนี้ โดยภูมิภาคเอเชียมีสัดส่วนยอดขายสูงสุดถึง 35% จากยอดขายทั่วโลก สอดคล้องกับเบอร์เบอรี่ผู้ผลิตสินค้าแฟชั่นแบรนด์เนมชื่อดัง ที่ประกาศผลประกอบการครึ่งปีแรกโตกว่า 30% และมียอดขายกว่า 10% มาจากประเทศจีน ตามรายงานของบริษัทวิจัย Bain & Company ประเมินว่าตลาดสินค้าหรูนั้นมีมูลค่าสูงถึง 250 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า 7,500 ล้านบาทในปี 2553 โดยตลาดสินค้าระดับ high-end มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในเอเชีย เพราะกำลังซื้อยังอยู่ในระดับที่สูง แตกต่างจากประเทศในแถบยุโรปและสหรัฐอเมริกา และนี่คือเหตุผลที่บรรดาผู้ผลิตสินค้าหรูระดับโลกอย่างมิวมิว คาชู เชิร์ช แซมโซไนท์กระเป๋าโค้ชและปราด้าต่างก็เข้าแถวเตรียมระดมเงินทุนในตลาดหุ้นเป็นครั้งแรก หรือ IPO ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง รวมกันกว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อหวังจะเจาะตลาดในประเทศจีน และหาลูกค้าเพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคนี้ ผู้ผลิตเหล่านี้เขามองว่าสินค้า High-end เป็นสิ่งที่ตัดสินกันด้วยความรู้สึก เป็นความรู้สึกทางจิตใจของผู้ใช้ แต่ถ้าจะขายได้จำเป็นต้องมีแบรนด์และต้องมีประวัติ ต้องผูกเรื่องให้ยุ่งยากมาเล่าในหลายแง่มุม เช่น Chanel มีอายุกว่า 101 ปี Gucci ก็มีอายุยาวนานกว่า 90 ปี หรืออย่าง Louis Vuitton ก็มีอายุกว่า 157 ปี ต่างก็ชูเรื่องราวว่าชีวิตคือการเดินทาง แล้วออกรุ่นพิเศษที่ผลิตจำนวนจำกัด ราคาไม่มีตก และบางรุ่นกลับมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น จึงกลายเป็นของสะสมชั้นยอดได้เช่นเดียวกัน จุดที่น่าสนใจก็คือแบรนด์เนมเหล่านี้ไม่เคยลดราคามาก่อนในประวัติศาสตร์ แม้ปีที่ผ่านมายังปรับราคาเพิ่มขึ้นกว่า 20% แต่ทว่ายอดขายในเอเชียและประเทศไทยนั้นกลับขายได้มากขึ้นกว่า 40% เลยทีเดียวครับ สินค้าเหล่านี้มีธรรมชาติที่แปลก ยิ่งแพง ยิ่งหายาก และนั่นก็หมายความว่าความภาคภูมิใจหากผู้ใช้นั้นได้ครอบครองสินค้าเหล่านี้ และนั่นก็คือกำไรมหาศาลของผู้ผลิตด้วยเช่นเดียวกัน ความจริงแล้วลูกค้าที่ชอบของพรีเมียมก็มีอยู่ไม่น้อย แบ่งได้เป็น 3 กลุ่มด้วยกันก็คือ กลุ่มรวยมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ กลุ่มนี้มีประสบการณ์ใช้ของ high-end มาทุกรูปแบบ ดังนั้นจึงต้องการใช้ของที่ไม่ซ้ำของผู้อื่น ต้องมีความพิเศษ และชอบรุ่นที่เป็น Limited Edition กลุ่มถัดมาก็คือคนรวยรุ่นใหม่ที่สร้างฐานะขึ้นมาเอง โดยมากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำงานมาอย่างหนัก ดังนั้นจึงต้องการตอบแทนชีวิตของตนเอง และกลุ่มสุดท้ายก็คือ กลุ่มที่เป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กร ซึ่งมีรายได้มากกว่ามนุษย์เงินเดือนทั่วไป แต่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีรสนิยมที่ดี ส่วนการทำการตลาดนั้นก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดาครับ ต้องสื่อสารด้วยสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร เช่น แคมเปญ Lady Dior ที่ใช้นางเอกระดับโลกไปถ่ายบนหอไอเฟล หรือการเปิดตัวของหลุยส์วิกตองที่งานโฆษณาเมืองคานส์ในประเทศฝรั่งเศส ทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นการสื่อสารกับลูกค้า ทั้งกลุ่มลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ให้รับรู้ถึงความหรูหราของแบรนด์ และรู้สึกอิจฉาผู้ที่ได้ครอบครองสินค้าเหล่านี้ แม้ว่าการทำการตลาดนะครับในสินค้าที่เป็นสินค้าประเภทหรูหราเนี่ยนะครับจะมีความยากในการสร้างแบรนด์ แต่อย่าลืมนะครับว่าการที่ภูมิภาคเอเชียนั้นกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของโลกในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก็ประกอบกับการที่สินค้าหรูหราเหล่านี้แหละครับที่มีอัตราการทำกำไรที่ค่อนข้างสูงดังนั้นครับตลาดนี้จึงเป็นตลาดที่ไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไปแล้วนะครับกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ